สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มา วันนี้นะครับปอก็จะมาบอกรัฐบาลแล้วนะ รอชมอยู่ใช่ไหมสวัสดีครับนะครับเราก็อยากให้มันดูดีอ่ะ ใส่เสื้อสีไหนคะรอบนี้เดี๋ยวบอกนะเดี๋ยวบอกวันที่เดี๋ยวบอกวันที่ออกเลย เดี๋ยวให้แคปหน้าจอ ใครได้ตัวไหนบ้างครับใครได้ตัวไหนบ้าง ใครได้เลขเด่นอะไรบ้างช่วยพิมพ์ขึ้นมาให้ปอดูหน่อย เย่เย่แอดได้แล้วโอเคแอดไปตามนี้เลยนะ PORR นะครับใครได้เลขเด่นตัวไหนมาบ้าง พิมพ์ขึ้นมาให้ปอดูหน่อย ว่ามันจะตรงกับเลขปอไหม ปอชอบ25มากๆปอจะซื้อ25กับเลขลับอะครับเลขลับ2กับ7มา1ตัวบนใช่ไหม2กับ7แต่ว่าปอได้ตรงแค่1ตัวนะ ได้ตรงแค่1ตัว พักผ่อนเยอะๆนะครับขอบคุณนะ ยิ้มสวยจังน้องปอ ดูแลตัวเองนะคะน้องขอบคุณนะคะทุกคนเห็นไหม เห็นไหมแคปหน้าจอนะใครแคปหน้าจอแล้วช่วยกด9ให้ปอหน่อย นะครับช่วยกด9ให้ปอหน่อย วันที่1เดือน2 64ปอพิมพ์ถูกเนาะ <laughs> หาย ใครที่อยากเข้ากลุ่มกับปอนะครับให้แอดไลน์ที่หน้า ไลฟ์สดได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะทุกคน นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเข้าฟรีทุกคนเลยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ทำที่ไหนคะน้องปอทำที่โรงพยาบาลมิราด้าครับ บน2มาแรงมาก ส่วนล่างมา6ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับล่างงวดนี้มา6ล้านเปอร์เซ็นต์2มาบนล้านเปอร์เซ็นต์ มั่นใจมาก ซื้อเลย2มาบนแต่ว่าปอไม่รู้ว่าจะเข้า25ปอหรือเปล่า แล้วก็6มาล่าง100% ล้านเปอร์เซ็นต์เอา 100% ดีกว่าอย่าเอาล้านดีกว่า เดี๋ยวมันจะดูมั่นเกินไป <laughs> มันจะดูมั่นเกินไป ขอบคุณชอบทุกตัวเลยเนี่ยพอชอบแค่นี้แหละจบ <laughs> ปอจะซื้อ52ถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไร หายไวๆนะคะขอบคุณมากครับผมสำหรับใครที่ยังอยากเข้ากลุ่มกับปอนะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยในการเข้ากลุ่มนะครับให้เข้าฟรีทุกคนไม่มีค่าใช้จ่ายนะเข้าฟรีจริงๆค่ะกลุ่มน้องปอพี่อยู่กับน้องปอนานแล้วได้ทุกวันเลยขอบคุณนะครับ น่ารักมาก FC น่ารักแห้งนะครับเพิ่นเคยถือเลขน้ำเฮาเพิ่นกะอยู่น้ำเฮาล่ะพี่น้องเพิ่นบ่เคยถือเพิ่นกะบ่อยู่ชอบ52เยอะมากงวดนี้นะครับ52โอ้ถ้ามันออกนะทุกคนจะได้เงินค่านั้นคือเลยวิ่ง2บน6ล้าน6ล่าง มาล้านเปอร์เซ็นต์6มาล่างล้านเปอร์เซ็นต์บนมา2ล้านเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลใช่2บน6ล่างไหมใช่ครับ หน้าเปลี่ยนเลยแพงไหมของปออยู่ที่ประมาณของปอนะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วนะก็คือ เกือบ 300,000 พอดีครับเกือบ 300,000 น้องปอแคปไม่ทันเดี๋ยวปอให้แคปอีกหนึ่งรอบ ทุกคนเห็นชัดอยู่เนาะวันที่อะไรชัดอยู่นะครับ รู้สึกว่าน่าจะอวบขึ้นคางเด่น ขึ้นคาอ๋อใช่ไหม ทำไงถึงจะได้เข้ากลุ่มคะก็คือ add ไลน์ได้เลยนะครับ add ไลน์พี่เข้ากลุ่มได้เลยนะไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อทุกคน ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะได้เสียอะไรเด้อเงินสมัยนี้มันหายากนะครับบ่ต้องเสียค่ากลุ่มเขาดอกพี่น้อง นะครับ เข้าไปโลดนะครับเสีย ผู้ใดใครชอบเลขตัวไหนค่อยซื้อใครไม่ชอบไม่ต้องซื้อ เลือกเอาอยู่ในกลุ่มจะมีหวยทุกหวยเลยเราชอบค่อยซื้อเราไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ <laughs> แอดไปเลย PORR นะครับตามที่ปอเขียนให้เลยนะ มืออื่นผู้หลาพี่น้องปอแห้งจะไปซื้อเลข52ซื้อมาจาก20ใบนี่6กับ9 <laughs> อย่ามาล้อเล่นนะ6กับ9ให้65ออก95ไปหาหลวงพ่อวันที่31ครับ